ของแท้100%
ถูกกว่ากันประมาณสัก 60% รถมาอะไหล่ก็มา
ครบจบที่นี่ที่เดียว
ครบจบใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการลบทอค่ะรายการที่จะมาตอบทุกปัญหาไขข้อข้องใจนะคะเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นั่นเองค่ะครบจบในที่เดียวต้องที่นี่นะคะ
สวัสดีครับ
Tru Automotive นั่นเองแล้ววันนี้ค่ะเพิ่งอยู่กับกูรูผู้เชี่ยวชาญนะคะต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆรู้ลึกรู้จริงนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์มาตรฐานยุโรปนั่นเองนั่นก็คือพี่เอกนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่เอกค่ะพี่เอกวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่รองรับแรงสั่นสะเทือนนั่นเองค่ะอุ๊ย
สวัสดีครับ
พี่เอกคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมมันสั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เอกคะ
ถ้าสั่นขนาดนี้เอานี่ไปเลยครับ
เฮ้ยมันคืออะไรพี่เอก
ผลิตภัณฑ์รองรับแรงสั่นสะเทือนจากเยอรมนีครับ
ว้าวมาตรฐานยุโรปขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนหยุดสั่นค่ะทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าพี่เอกค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันรองรับการสั่นสะเทือนได้ยังไงคะมันคือตัวอะไรคะพี่
ครับตัวนี้ครับก็คือเป็นถุงลมโช้คนะครับที่อยู่ในรถเบนซ์
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่ามันเป็นอะไหล่ท้ายติดรถนะครับจาก CORTECO ตรงหน้านี่เลยครับ
โอ้โหวันนี้หมายความว่าสินค้าเราด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานของทางยุโรป
ครับผม
ว้าวพี่เอกอีกหนึ่งอย่างพี่เอกขาด้านหน้าวันนี้พี่เอกพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว
ครับ
มันดียังไงมันช่วยยังไงมันสำคัญยังไงพี่เอก
คือต้องบอกว่าไอ้ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนนะครับมันตั้งแต่จากพื้นมาสู่รถยนต์ก็กินความหมายตั้งแต่พวกยางแท่นเครื่องนะครับเป็นสินค้าหลักๆผู้เล่ข้อเหวี่ยงที่เป็นตัวปั่นนะครับสายพานให้กับอุปกรณ์ต่างๆซึ่งถ้าเกิดไม่มีผู้เล่ตัวนี้รถจะสั่นมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือมันเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนทุกอย่างในรถยนต์เลย
เกี่ยวครับ ใช่ครับ มันจะสั่นตั้งแต่รอบเดินเบานะครับหรือเร่งเครื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดเสียก็จะสั่นหมดเลยครับมันจะอาจจะไปทำให้ส่วนอื่นๆเนี่ยสึกหรอมากขึ้นประมาณนั้น
เอาจริงเหรอ
ครับผมอาทิเช่นนะครับอย่างผู้เรียกข้อเหวี่ยงตัวนี้
อ่ะฮะ
เป็นตัวปั่นจากข้อเหวี่ยง
ค่ะ
ถ้าเกิดมันขาดเนี่ยทุกอย่างจะไม่หมุนแล้วแปลว่ารถจะขับไม่ได้เลย
อุ้ยแสดงว่าการสั่นสะเทือนเกี่ยวกับอะไหล่ในรถเนี่ยชิ้นใดชิ้นหนึ่งมันมีความสำคัญมาก
สำคัญมากครับสำคัญมาก
มันก็จะลามไปตัวอื่นพังด้วยงี้เกี่ยวไหมคะโอ
ใช่ครับใช่ครับ คือถ้าเกิดตัวนี้พังเนี่ยจะไปไหนต่อไม่ได้แหละ
้ และเห็นบอกว่ามีโลโก้การันตีข้างกล่องด้วยใช่ไหมคะพี่เอกคะมันคือยังไงคะตรงไหนคะพี่
ครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ Freudenberg นะครับเป็นบริษัทแม่ของ CORTECO นะครับ
อ๋อ
Freudenberg เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1849 นะครับประมาณ170 กว่าปีแล้วนะครับ
170 กว่าปี
170 ปีใช่ครับ
นานมากเลยนะคะพี่เอกโอ้โห
ต้องบอกว่าเขาเป็นคนแรกที่คิดค้นซีลนะครับซีลที่ใช้ในตามข้อเบี่ยงต่างๆ
ค่ะ
ต้องบอกว่าประสบการณ์ค่อนข้างจะยาวนานมากครับ
โอ้โหเกือบ200 ปีคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อไม่ได้แล้วจริงๆนะคะพี่เอกค่ะแล้วเห็นว่าสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยขายดีมาก
ครับ ครับ ครับ
มันคืออะไรคะพี่เอกตัวนี้
อันนี้คือยางแท่นเครื่องนะครับถ้าเกิดหน้าตาแบบนี้ก็อยู่ในรถเบนซ์สินค้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราแกะออกมาจากกล่องที่ เราเข้าไปในห้างนะครับศูนย์บริการของผู้ผลิตเลยนะครับยี่ห้อนั้นๆนะครับแกะกล่องมาเนี่ยก็จะเป็นสินค้าตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าของเขาจะมี
อ่าฮะ ค่ะ อืม
part number มีโลโก้ชัดเจนนะครับแต่ของเราเนี่ยด้วยข้อตกลงระหว่าง CORTECO เองกับผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเราต้องลบออกแต่ว่าสินค้าจะเป็นตัวเดียวกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ลบออกเพื่อให้เขาปั๊มของเขาเอง
เพื่อที่จะไม่ผิดข้อตกลงประมาณนั้นครับผม
อ๋อโอเคงั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะคุณผู้ชมเราเข้าไปในโชว์รูมเปลี่ยนในอยู่ในช่วงระยะเวลา
ครับ ครับ
warranty หรืออยากจะเข้าโชว์รูมก็ตามคุณก็จะได้สินค้าตัวนี้แต่แค่จะมีตัวปั๊มที่ทางบริษัท
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจะเป็นกล่องของยี่ห้อนั้นๆของเขา
อ๋อ ทีเนี้ยพูดถึงคู่แข่งกับผู้ผลิตอื่นพี่เอกคะเราสู้เขาได้ยังไงหรือว่าเราดีกว่าเจ้าอื่นยังไงคะ
โอเค โอเค จริงต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยดูเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าภายในเนี่ยก็คือยังไงก็ทำไม่ได้เพราะสิทธิบัตรของเขา
เราไม่สามารถเข้าไปดูแล้วก็เลียนแบบได้มันอยู่ที่การใช้งานปีนี้พี่เอกค่ะทางบริษัท
ใช่ครับ
CORTECO เนี่ยมีอะไรพิเศษสินค้าตัวไหน product ที่ออกมาใหม่พิเศษมาคะ
รถบ้านเรานะครับมีการเพิ่มรุ่นรถยุโรปเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้น C Class E Class S Class เนี่ยก็มีรุ่นใหม่ๆเข้ามาตลอด
อือหือ
นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละเครื่องยนต์เราพยายามที่จะมีสินค้าที่จะตอบสนองความต้องการลูกค้าตลอดคือรถมาอะไรก็มา
อือหือ โอ
ประมาณนั้นครับ
้ ไม่ต้องรอเพราะปกติรอศูนย์รอเบิกนู่นนี่นั่นก็คือเกือบเดือนแต่ให้นี่ขับมาปุ๊บเนี่ยมันครบจบที่นี่ที่เดียว
ใช่ครับไม่ต้องรอครับ ครับ ครบจบใช่ครับ
ราคาพี่เอกขายังไงคะ
ราคาถ้าเกิดเทียบกับศูนย์บริการผมคิดว่าถูกกว่ากันประมาณสัก 60% ครับก็จะไปเยอะ
พี่ 60% มันไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
โอ้โหถ้าเกิดว่าซ่อมทีเข้าโชว์รูมเพิ่งว่าต้องมีเกือบเหยียบ 50,000 แล้วความเสื่อมสภาพของเขาเนี่ยพี่เอกค่ะระยะเวลาสมมุติว่านับเป็นกิโลก็ตีประมาณ 100,000 โลได้ไหมคะ
ประมาณนั้นครับต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนนะครับบางคันอาจจะขับมากบางคันอาจจะขับน้อยนะครับมันสังเกตได้ตั้งแต่การสั่นตอนรอบเดินเบาคือสตาร์ทยังไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ เออ
สั่นแล้วเริ่มสั่นเยอะขึ้นอันนั้นก็เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยน
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าดูจบแล้วลองไปสตาร์ทรถของคุณดู
ครับผม ครับ
ว่ามันสั่นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันมีอาการสั่นปุ๊บต้องรีบเปลี่ยนเพราะบางทีปัญหาเล็กๆเนี่ยมันอาจจะลามไปถึงอะไหล่ตัวอื่นพังด้วยอันนี้เกี่ยวไหมคะพี่เอก
ครับ ใช่ครับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออย่างตัวผู้เล่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนมันเนี่ยอาจจะถึงว่าขับไม่ได้เลย
ค่ะ ว้าว
นะครับเพราะว่าสายพานไม่สามารถหมุนได้ครับผม
น่ากลัว อุ๊ยจริงเหรอคะตัวนี้ก็ถือว่าขายดีและพี่เอกบอกว่าสินค้าทุกตัวของเราเนี่ยคือขายดีมาก
ครับ ครับ
คือบางสิ่งบางอย่าง
ของไม่ค่อยพอนะครับ
ของไม่ค่อยพอด้วย
ครับ
ต้องใช้คำนี้เลยนะคะว่าของไม่ค่อยพอเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะมันเป็นสิ่งที่รถทุกคันมันจะต้องเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาและนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะหลากหลายสินค้าคุณภาพดีการันตีคุณภาพของเขาจากยุโรปยาวนานมา170
ครับ ใช่ครับ ครับ
ปี
ครับ
คุณผู้ชมคนไหนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปก็ตามนะคะที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้รีบเลยนะคะวันนี้ค่ะทาง Tru Automotive นะคะพร้อมแล้วกับสินค้าอะไหล่คุณภาพดีนั่นเองสุดท้ายนี้พี่เอกค่ะอยากจะให้พี่เอกเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าถ้า รถนะครับยางแท่นเครื่องมีปัญหาก็อยากให้นึกถึงแบรนด์ CORTECO ผมเชื่อว่าลูกค้าที่ท่านเข้าไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็นอู่นะศูนย์บริการต่างๆนะครับก็น่าจะมีความคุ้นเคยเคยชินกับยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับก็จะสบายใจได้ว่าอันเนี้ยคืออะไรที่เป็นแท้ติดรถครับผม
ใช่ อย่าใช้คำว่าเทียบแท้ เพราะนั่นคือยังไม่ใช่ของแท้มันยังคือก๊อปแต่นี่คือของแท้
เพราะเป็นแท้เลย ครับ ครับ
100%มาตรฐานยุโรปนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะที่น่าสนใจค่ะ ครั้งหน้านะคุณผู้ชมจะมีอะไรที่น่าสนใจคุณภาพอีกต้องติดตามนะคะ แน่นอนค่ะ ครบจบในที่เดียวกับทางบริษัท Tru Automotive นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ